สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ล่าสุดครับมีการเปิดตัวมาสคอตในการแข่งขันชิงแชมป์โลกและก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับแคมป์สาวไทยเราโดยเฉพาะเรื่องของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็มีการอัปเดตออกมาทั้งหมดแล้วนะครับทั้งชัชชุอร โมกศรีหัตยาบำรุงสุขหรือว่าอีกตัวหลายคนผู้เล่นที่จะใช้แข่งขันซีวีลีกครับก็มีการเปิดเผยออกมาว่าจะใช้ผู้เล่นแบบไหนจะใช้ตำแหน่งไหนและรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยเราจะใช้ชุดไหนผสมชุดไหนกันแน่ซึ่งงานนี้เวียดนามถึงกับช็อกตาตั้งเพราะว่าซีวีลีกนั้นมันไม่เป็นอย่างที่คิดครับปรากฏว่าโค้ชออสเองจะมีการใช้ผู้เล่นที่ยังเป็นตัวหลักอยู่แล้วก็ทำให้ฝั่งของเวียดนามเองขนลุกขนชันกันอีกแล้วนะครับจากทีแรกเนี่ยว่าจะคว้าแชมป์แบบสวยๆเอาชนะทีมชาติไทยกับชุดผสมชุดดาวรุ่งแต่ไปไปมาๆเราเองก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีโดยเรื่องราวที่เราจะเริ่มพูดถึงกันก่อนเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก่อนซึ่งก็เป็นชัชชุอร โมกศรีครับถือว่าเป็น key player สำคัญของไทยเราเลยกับการแข่งขันในนามทีมชาติชุดใหญ่แต่ว่าในเนชั่นลีกปี 2025 เนี่ยเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บครับและก็ไม่สามารถช่วยทีมได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าหลังจากนี้ชัชชุอรเองก็บอกว่าจะกลับมาให้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เจ้าตัวก็มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับบอกว่าตอนนี้ก็ได้พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาได้เยอะเลยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเกือบจะ 100% แล้วกับสภาพร่างกายของตัวเองและก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีเป้าหมายแต่อาจจะยังทำไม่สำเร็จตามที่ตั้งไว้ซึ่งก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกับการที่เรารอดตกชั้นแบบหวุดหวิดและก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเก็บไปปรับปรุงและก็พัฒนาทีมของเราซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้พักเองครับก็มีความพร้อมกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งนี้และยังไงก็ฝากแฟนๆเนี่ยตามเชียร์ให้กำลังใจสาวไทยเรากันทุกคนด้วยก็จะกลับมา comeback ให้ดีมากกว่าเดิมนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของชัชชุอร โมกศรีครับที่ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับความพร้อมทางด้านร่างกายและก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับการรอดตกชั้นเนชั่นลีกในปี 2025 ตอนนี้เนี่ยหวังเป็นอย่างเดียวครับก็คือหวังให้ชัชชุอรเนี่ยหาย 100% แล้วก็กลับมาแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกแต่ในทางโค้ชออสเนี่ยก็มองว่าร่างกายของชัชชุอรมันไม่น่าจะเกือบ 100% นะครับตอนนี้ก็ได้ไปแค่ 70-80% เท่านั้นซึ่งก็ต้องยังมีการพักฟื้นยังมีการเสริมวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะแต่ว่าที่แน่ๆเราได้เห็นชัชชุอรเนี่ยกระหึ่มชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอนเอาละเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องราวของโค้ชออสกันบ้างนะครับที่จะใช้ชุดไหนเป็นตัวเลือกในการแข่งขันทั้งวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกและก็วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโดยสายเราก็มีดีกรีแชมป์4สมัยในรายการซีวีลีกตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยนะครับก็พบกับคู่แข่งอย่างอินโดฟิลิปปินส์เวียดนามโดยสัปดาห์แรกเนี่ยจะแข่งขันที่ไทยเราในระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคมซึ่งล่าสุดโค้ชออสครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงแผนการเตรียมทีมว่าตอนนี้เราเองก็กำลังวางแผนกับนักกีฬาที่เหลืออยู่ซึ่งเรามีนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บจากเนชั่นลีกพอสมควรเลยแต่ว่าก็มีข้อดีเช่นเดียวกันนะครับที่เราใช้ดาวรุ่งในการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งโค้ชออสเนี่ยเหมือนมีพูดเป็นในนะว่าในการแข่งขันเนชั่นลีกปี 2025 ครับดาวรุ่งหลายคนก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะส่วนนักกีฬาตัวหลักจากลีกนอกเนี่ยก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ยังไม่เข้าขากันในสัปดาห์แรกก็เลยพลาดโอกาสในการนำทีมให้สมดุลมากขึ้นโดยหลักๆเลยครับในการแข่งขันเนชั่นลีกทั้ง2สัปดาห์เนี่ยเราก็ขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างชัชชุอร หัตถยาวิภาวีที่ไม่ได้มาร่วมทีมกับเราทำให้การหนุน performance ในเกมรุกการรับเนี่ยประสิทธิภาพมันตกลงแบบชัดเจนแต่ว่าดาวรุ่งหลายคนก็แสดงศักยภาพได้ดีมากทุกคนสามารถลงมาทดแทนกันได้ส่งผลให้วันสุดท้ายถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะรวมถึงมีความกดดันค่อนข้างสูงเนี่ยแต่เราก็สามารถทำได้และก็รอดตกชั้นจากเนชั่นลีกเท่าที่โค้ชอ๊อตพูดมาเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของการใช้ดาวรุ่งมันจะยังเป็นแผนพัฒนาการนำทีมของสาวไทยเราแบบนี้ไปในระยะยาวเลยนะครับกล้าใช้และดาวรุ่งของเราเล่นได้เนี่ยมันก็เหมาะสมทุกประการที่เราจะต้องเปลี่ยนผ่านสักทีนะครับโดยหลังจากแข่งขันเนชั่นลีกจบไปเนี่ยโค้ชอ๊อตบอกว่าสิ่งที่ควรต้องทำอย่างเร่งด่วนเพื่อแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยก็คือการดูแลร่างกายและตัวเขาเองก็เชื่อว่าจะฟื้นฟูมาดียิ่งขึ้นส่วนนักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บครับและก็ไม่ได้ลงเล่น 100% เนี่ยก็คือวิภาวีสีทองแต่ในส่วนของชัชชุอรโมกศรีโค้ชอ๊อตเนี่ยมองต่างนิดนึงก็ได้มีการรับรายงานจากทีมแพทย์ว่าการฟื้นฟูร่างกายตอนนี้เข้าสู่ 70% เป็นที่เรียบร้อยโดยยังต้องดูในเรื่องของหัวไหล่ว่าสามารถใช้งานได้ไหมและในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการประเมินว่าใครจะสามารถเล่นได้มากน้อยแค่ไหนส่วนของหัตถยาเองครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซ้อมกระโดดแต่ว่ายังวิ่งได้ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันว่าจะสามารถกระโดดตบได้หรือเปล่าส่วนวิมลรักเนี่ยนิ้วหักแต่กระดูกไม่แตกนะครับเอ็นอักเสบซึ่งก็ยังตบบอลไม่ได้หลักๆเลยก็4คนที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่า1คนที่ไม่ได้มาเล่นชิงแชมป์โลกก็เป็นวิภาวีสีทองก็ขาด performance ในเกมรับพอสมควรเลยและตอนนี้โค้ชอ๊อตก็กำลังวางแผนกับนักกีฬาที่เหลืออยู่นะครับว่าจะมีการเตรียมตัวยังไงเพราะต้องทดสอบทีมในการแข่งขันซีวีลีกโดยเหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณ10วันเท่านั้นและก็จะมีการฝึกซ้อมเตรียมแข่งขันฝึกซ้อมกับนักกีฬาว่าตำแหน่งไหนสามารถเล่นได้ตำแหน่งไหนใครบ้างที่ควรเก็บตัวไปเล่นรายการชิงแชมป์โลกและก็แน่นอนว่าซีวีลีกนั้นไม่มีผลกับแต้ม World Ranking อยู่แล้วนะครับงานนี้โค้ชอ๊อตก็บอกว่าในนักกีฬากลุ่มดาวรุ่งของเราเนี่ยดูแล้วก็มีหลายคนที่จะพร้อมแข่งขันนะครับและก็พร้อมที่จะรักษาเจ้าอาเซียนส่วนนักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บและเตรียมตัวสำหรับชิงแชมป์โลกเนี่ยอาจจะไม่ได้มาแข่งขันในรายการนี้เลยแต่ที่แน่ๆครับทั้งตัวหลักในการแข่งขันชิงแชมป์โลกและก็ชุดผสมในการแข่งขันซีวีลีกทั้งหมดทั้งมวลโค้ชอ๊อตจะนำไปฝึกซ้อมด้วยกันเป็นจำนวน 20 คนและพอแข่งขันซีวีลีกจบปั๊บเนี่ยก็จะมาดูเลยครับว่าใครสามารถไปต่อกับการเตรียมทีมชิงแชมป์โลกได้บ้างเพราะว่าเราแข่งขันซีวีลีกเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีเวลาประมาณ 10-12 วันในการเตรียมทีมชิงแชมป์โลกซึ่งก็ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นผู้เล่นคนไหนจะเป็นผู้เล่นดาวรุ่งหรือว่าเป็นชุดผสมหรือว่าเป็นชุดใหญ่แต่ผมเองก็คิดว่าโค้ชอ๊อตน่าจะเลือกดาวรุ่งเป็นพิเศษนะครับพอดูจากบทสัมภาษณ์เนี่ยมีการชื่นชมดาวรุ่งสาวไทยเรากันเยอะแล้วดาวรุ่งแต่ละคนก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บสภาพร่างกายเนี่ยเกิน 100% อยู่แล้วเพียงแต่ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บและก็ยังไม่ร้อยอย่างชัชชุอรหัตถยาหรือแม้แต่วิมลรัตน์เนี่ยอาจจะยังไม่มีชื่อแต่ผมคิดว่า ชัชชุอรอาจจะได้มี warm up นะกับรายการนี้อาจจะได้เจอตู้เย็นกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ออมมือแน่นอนนะครับพร้อมที่จะรักษาตำแหน่งเจ้าอาเซียนเหมือนเดิมการได้แชมป์4ครั้งรวดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วเวียดนามหวังที่จะมาล้มเราถึงขั้นจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบตู้เย็นเอ่ย4ทีเอ่ยหลายต่อหลายคนเอ่ยไม่มีผ่อนเลยสำหรับเวียดนามนะครับเขาก็พร้อมเป็นอย่างดีและก็ไม่กลัวอาการบาดเจ็บด้วยใครจะบาดเจ็บไม่รู้แต่ขอฉันได้แชมป์ไว้ก่อนคือต้องการชนะไทยสื่อหลายสื่อเนี่ยก็เขียนข่าวออกมาว่าอยากชนะไทยเป็นที่สุดในการแข่งขันซีวีลีกรอบนี้ซึ่งก็ต้องมาตามดูตามเชียร์กันต่อว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนที่แน่ๆเราใช้ชุดไหนผมคิดว่าเราสู้ได้กับทุกทีมในอาเซียนนะไม่ว่าจะเป็นอินโดฟิลิปปินส์เจอกันจริงๆผมคิดว่าเราก็ยังมีดีพอที่จะสามารถล้มทั้งสองชาติได้ก็เรียกได้ว่ารอแทบไม่ไหวครับที่จะเห็นรายชื่อผู้เล่นในการแข่งขันซีวีลีกโค้ชจะใช้ชุดไหนกันบ้างเนี่ยยังไงก็ต้องรอชมรอตามกันน่าจะมีเวลาอีกประมาณ10วันก็ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยยังไงรอชมรอตามรอลุ้นไปด้วยกันและในส่วนของคลิปนี้เองผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย